สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจิวนะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะหลังค่อมค่ะ โดยภาวะหลังค่อมนะคะ มีลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะหลังค่อมนะคะ แบ่งเป็น 2 สาเหตุหลักๆค่ะ 1. สาเหตุจากความเสื่อมของร่างกายนะคะ โดยเมื่อเราอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไปค่ะ ร่างกายเราจะเริ่มเสื่อมลง ความสูงเราจะลดลงครึ่งนิ้วทุกๆ 10 ปีค่ะ เกิดจากภาวะของกระดูกสันหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกพรุนหรือหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมค่ะ สาเหตุที่2นะคะ เกิดจากพฤติกรรมที่เราทำอยู่ทุกวันนะคะ เร่งให้เกิดภาวะหลังค่อมได้เร็วขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่านั่ง ท่ายืน แล้วก็การยกของค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการออกกำลังกายเพื่อแก้ปัญหาหลังค่อมค่ะ ก่อนอื่นให้เราจินตนาการก่อนนะคะ ว่าตอนเราหลังค่อมจะทำให้กล้ามเนื้อทางด้านหน้านี้หดสั้น แล้วกล้ามเนื้อทางด้านหลังเรานั้นมีการอ่อนแรง เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่ต้องทำก็คือ 1 ท่าออกกำลังกายที่ช่วยยืดกล้ามเนื้อทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ท่าออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทางด้านหลังค่ะ
ท่าที่1นะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหน้าอกค่ะ โดยใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ประสานท้ายทอยไว้ด้านหลังค่ะ จากนั้นยืดตัวและอกขึ้นจนรู้สึกตึงนะคะ นับค้างไว้ 1-20 ค่ะ ทำทั้งหมด 3 ครั้งต่อเซตนะคะ ต่อมาให้นอนคว่ำกับพื้นหรือแมทนะคะ จากนั้นใช้มือทั้งสองข้างดันตัวขึ้น ให้รู้สึกตึงทางด้านหน้านะคะ โดยที่สะโพกยังติดกับพื้นค่ะ นับค้างไว้ 1-20 ค่ะ ทำทั้งหมด 3 ครั้งต่อเซตค่ะ ต่อมาเป็นท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อทางด้านหลังนะคะ โดยเริ่มจากท่าแรกค่ะ ที่มีลักษณะเหมือนตัว Y ค่ะ โดยยกแขนทั้งสองข้างขึ้นนะคะ ชี้นิ้วโป้งไปทางด้านหลัง จากนั้นพยายามหุบสะบักเข้าหากันค่ะ ทำทั้งหมด 10 ครั้งต่อเซต วันละ 3-5 เซตค่ะ ท่าต่อมาให้ตั้งแขนทั้งสองข้างขึ้นมีลักษณะเหมือนตัว W ค่ะ ให้นิ้วโป้งชี้ไปทางด้านหลัง จากนั้นพยายามหุบสะบักทางด้านหลังทั้งสองข้างนะคะ ทำทั้งหมด 10 ครั้งต่อเซตค่ะ วันละ 3-5 เซตค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ มีลักษณะเหมือนตัว T ค่ะ ให้กางแขนออกทั้งสองข้างนะคะ นิ้วโป้งชี้ไปด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นพยายามหุบสะบักทางด้านหลังนะคะ ทำทั้งหมด 10 ครั้งต่อเซตค่ะ วันละ 3-5 เซตค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาหลังค่อมค่ะ แต่หากใครที่มีปัญหาหลังค่อมแล้วยังไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง สามารถ inbox มาที่เพจ Facebook Rebalance ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ